สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกุ๊กไก่มาแจกชื่อผักป่าหลายชนิดเลยนะคะ เป็นภาษาละตินนะคะ ไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะคะ ถ้าเราเอาไป search ใน Google ก็จะออกมาเป็นชื่อภาษาท้องถิ่นแต่ละประเทศนะคะ เริ่มจากเจ้าชนิดแรกนี่เลยนะคะ ที่อิตาลีเรียกว่า cicoria นะคะ ถ้าเอ่ยถึงชื่อผัก cicoria หลายๆคนรู้จักแน่นอนนะคะ มีหลากหลายสายพันธุ์เลยนะเจ้า cicoria นี่ แล้วก็มีชนิดนี้ก็ cicoria อีกเหมือนกันนะคะ ผักชนิดนี้ตระกูล cicoria นะคะ ค่อนข้างขมนะคะ ขมแต่ไม่มากมายแต่ขมเลยนะ กุ๊กไก่เวลาเอามาทำอาหารจะลวกน้ำทิ้งหนึ่งครั้งนะคะ เพื่อไม่ให้มันขมเกินไปนะคะ นี่มาถึงตัวเด็ดตัวนี้ดีกว่า ผักชนิดนี้มาแล้วมาแล้วนี่นะคะ กุ๊กไก่เคยทำคลิปแกงแทนขี้เหล็กบ้านเราไปแล้วนะคะ อร่อยมากนะคะ ผักชนิดนี้นะคะ ขมกำลังดีไม่ต้องลวกน้ำทิ้งเลยนะคะ กินสดก็ได้ กินสุกก็ได้นะคะ เอาไปแกงขี้เหล็ก perfect มากไม่ต้องลวกน้ำทิ้งเลย นี่ก็อีกชนิดหนึ่งนะคะ เหมือนกันเลย มีทั้งแบบสีเขียวเมื่อกี้แล้วก็สีอมแดงนิดๆนะคะ แล้วก็ มีขนกับไม่มีขนด้วยนะ กุ๊กไก่ชอบแบบไม่มีขนนะ เพราะว่าเวลากินมันจะไม่ระคายลิ้นนะคะ อร่อยเลยล่ะ มีขนแล้วแบบมันสักๆลิ้นเนาะ มันไม่ค่อยอร่อย มามามาต่อมาคือคือคือ อ่ะ เจ้าตัวนี้นะคะ กินมากไม่ดีนะคะ กินมากจะเกิดนิ่วในไตนะคะอ่าป้ายุพินเรียกว่าผักติ้วฝรั่งนะคะ รสเปรี้ยวอมหวาน อันนี้คือกอของมัน มีใบแครอทแซมมาหน่อยนะ เดี๋ยวมียอดให้ดูด้วยนะคะ ภาพต่อไป กินยอดของมันนะคะ นี่มาแล้วมาแล้ว ยอดยอดยอด นี่นะคะ เด็ดยอดมาจิ้มน้ำพริก หรือไม่ก็เอามาลวกแล้วผัด อร่อยมากๆนะคะ ประโยชน์ของผักทุกอย่างนะคะ ลองไป search ใน Google เองนะคะ กุ๊กไก่ไม่ได้ไม่ได้ค้นหามานะคะ เพราะว่ามันเยอะมันยาวนะคะ search ดูถามอากูเราได้เลยเนาะ <laughs> รู้แน่นอน อ่ะ ชนิดต่อมานะคะ ทุกคนรู้จักดีอยู่แล้วนะคะ tarassaco ภาษาอิตาเลียนนะคะ ผักชนิดนี้ขมมาก หรือว่าเจ้าฟันสิงโตนั่นเองนะคะ กุ๊กไก่ไม่ชอบเลยนะ ไม่กินเลยนะ แต่ดอกอร่อยมากนะคะ เอาไปชุบแป้งทอดเนี่ย เอาไปทำสลัดอร่อยมาก ดอกตูมเอาไปดองเกลืออร่อยสุดยอดเลยนะคะ มาแล้วมาแล้วดอกไม้สุดหอมอร่อยนะคะ เอาไปทอดอร่อยมากเลยนะ กุ๊กไก่ลองแล้วนะคะ เอามาทำสลัดก็หอมอร่อย ใบก็กินได้นะคะ เอาไปทั้ง เอ้ย เขาเรียกอะไร กินได้ทั้งสุกและดิบนะคะ ทั้งใบและดอกเลยนะ รากกินไม่ได้นะคะ ผักชนิดนี้ ต่อมาต่อมา ใบบัวบกฝรั่ง เจ้าปัญหาของเรานั่นเอง สรุปแล้วนะคะ ทั้งดอกและใบถ้ากินในปริมาณน้อยนะคะ จะไม่มีพิษเลย โดสของเขาเนี่ยปริมาณของเขาเนี่ยไม่เกิน ยี่สิบ ใบ ยี่สิบ ดอกไม่เกินนั้นนะคะ กินได้ และดอกอ่อนๆสามารถเอามาดองได้ต่างหากดองเกลือนะคะ เอาเอามามามาไวจริง <laughs> หญ้าเอ็นยืดอันมีชื่อเสียงของเรานั่นเอง มีสองชนิดนะคะ ผู้ชมของกุ๊กไก่บอกมาว่ามีตัวผู้และตัวเมียนะ ตอนนี้ชนิดนี้เยอะมากนะคะ ชนิดใบใหญ่ๆเพิ่งจะเกิดนะคะ ยังยังอ่อนอยู่นะ เดี๋ยวกุ๊กไก่เกิด เอ่อ เดี๋ยวเขาเกิดต้นใหญ่เมื่อไหร่จะเก็บมาทำชาเหมือนกันนี่ มาแล้วนะคะ ชนิดนี้ ขอบอกเลยว่าไม่เคยกินเป็นครั้งแรกที่เก็บมาทำชา หอมอร่อยติดใจมากนะคะ คุณประโยชน์ก็มีมากมายเลย ไปถามอากูของพวกเราดูนะคะ อากูรู้ทุกอย่างนั่นเอง <laughs> มาผักชนิดนี้ ผักชนิดสุดท้ายที่จะนำเสนอวันนี้กุ๊กไก่ไม่ชอบมันเลย ไม่ชอบมากๆ เพราะว่าขนมันเยอะมาก กินแล้วระระคายลิ้นนะคะ แล้วก็ขมด้วย ไม่ชอบเลย เก็บครั้งเดียวจะไม่เก็บอีกแล้ว จบแล้วนะคะ ไม่มีแล้ว เอาละค่ะ ลาทุกคนไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ